สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กันที่ลานกลางเต็นท์เขาแหลมหญ้านะครับผมอ่านี่ก็เป็นสภาพลานนะครับอ่าสภาพลานก็ อ่า ค่อนข้างสวยนะครับอ่าอันนี้ก็ อ่า ชิงช้าแถวชิงช้านั่นนะครับ ก็คือไล่มาเลยนะครับวานนะครับต่างๆนะครับ เราจองมานะครับ น่าจะ อ่าเดี๋ยวผมไล่ก่อนนะครับสุดนั้นจะเป็น สุดทางนู้นจะเป็นสิบสองเลยครับตรงศาลานะครับ แล้วก็ มาสิบเอ็ดที่ผมนอนเมื่อคืนนะครับ แล้วก็สิบตรงนี้นะครับ นี่เก้าอันนี้ อ่าฉลามวานแปด นะครับฉลามวานเจ็ดหกนะครับอ่าไล่มาแบบนี้นะครับ ก็ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ นอน ริมทะเลกันไปเลยนะครับ แล้วก็ อ่าในส่วนของบ้านพักนะครับ บ้านพักที่อยู่ ด้านบนตรงนี้นะครับเผื่อใครที่มาเป็นคณะนะครับอ่า ตรงนี้นะครับเป็นบ้านพัก นะครับ ก็ลองติดต่ออุทยานดูได้นะครับผม อ่าแล้วก็มีศาลานะครับที่เราจะประกอบอาหารนะครับ ตรงนี้ก็กางได้นะครับเนี่ยนะครับ นี่เขาตีล็อกไว้อยู่นะครับ อ่านี่ก็กางได้นะครับเผื่อใครอยากได้แบบ อ่า feel เป็นศาลา นะครับ อันนี้คือปลาดาวยี่สิบสองนะครับผม อ่าปลาดาวยี่สิบสองนะก็ดีนะผมว่า กางตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลงไป ชมวิวด้านล่างตรงนี้ก็ปลอดภัยเหมือนกันนะครับเผื่อใครไม่อยาก กางแบบติดทะเลจนเกินไปนะครับ นี่ก็ปลาดาวยี่สิบเอ็ดนะครับผมอ่า นี่ก็ เป็น บริเวณกลางเต็นท์นะครับ ก็ จากเมื่อคืนที่นอนติดทะเลเลยนะครับมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ อ่าทรายนะครับอ่าที่พัดมากับกระแสลมนะครับ ก็ มาอยู่ในเต็นท์นะครับผม นี่เดี๋ยวพาลงไปดู ภาพบรรยากาศนะครับ นี่มีชิงช้านะครับ อ่าใต้ต้นมะขามยักษ์ นี่ก็ ดูนะครับ อ่าต้นมะขามนะครับโซนนี้ก็กางได้นะครับโซนนี้จะเป็น อ่า ในส่วนของพยูนนะครับอ่าอันนี้พยูนสิบห้านะครับพยูนสิบ หกนะครับไล่ไปสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับนี่ ส่วนของพยูนนะครับ อ่ามาดู ลานที่เป็น ฉลามกันบ้างนะครับอ่าฉลามวานแปดนะครับ ตรงนี้ ครับดูวิวอลังการงานสร้างนะครับ อ่าอาจจะกางตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เนี่ยเป็นแคมป์มานะครับ แต่บอกอย่างที่บอกนะครับ ข้อเสียก็คือ ทรายนะครับจากที่นอนเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ อย่าลืมเตรียมพัดลมกันมานะครับอ่าเพราะว่า อ่า อากาศค่อนข้างนิ่งนะครับ อยู่ทะเล นะครับ ก็มี อีกอย่างก็คือไม่มีไฟฟ้านะครับ คือมีหลอดไฟเปิดให้แต่ว่าจะไม่มีไฟฟ้าต่อพ่วงให้กับเรา ครับอันนี้ นะครับก็คงต้อง เตรียมกันมาเองนะครับนี่เป็นส่วนของ ห้องน้ำนะครับแล้วก็ที่ประกอบอาหารนะครับ ตรงนี้เป็นที่ประกอบอาหารนะเพื่อน นี่เป็นห้องน้ำ นะครับ แยกหญิงแยกชายนะครับ ห้องน้ำของคนเด็กคนชรานะครับผม มีทั้ง เป็น ห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วมนะครับเดี๋ยวผมคง ขอเข้าไปดูหาไปดูแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมออกคนสุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> น่าจะมีคนอยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างสะอาดนะ ห้องน้ำนะครับก็เป็นเนี่ยนะครับ อ่าอย่างล้างจานนะครับ เป็นสีขาวค่อนข้างใหม่เลยครับห้องน้ำ อ่าเป็นชักโครกนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนห้องอาบน้ำนะครับ อ่ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ห้องนะครับอ่า ข้อดีของที่นี่เลยคือ อ่า ค่อนข้างจะส่วนตัวเลย นะผมมีทางลาดนะครับสำหรับ เดินนะสำหรับคนที่ อ่า แก่ชรา นะครับอ่า ข้อดีเลยคือค่อนข้างจะส่วนตัวนะครับดูครับ เมื่อคืนนี้กางกันอยู่สามเต็นท์ นะครับอ่ามีน้องกางอยู่จุดนี้นะครับวาน อ่าฉลามวาฬสิบสองเนี้ยนะครับจุดหนึ่งนะครับ อ่าบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย นะครับผม สำหรับเขาแหลมหญ้านะครับที่กางเต็นท์นะครับ เราสามารถเดินไปชมวิวฝั่งนู้นได้นะครับอ่าวิวอยู่ ตรงนู้นนะครับไกลๆนะครับมี อ่าทางเดินเลียบทะเล นะครับผมนี่ส่วนที่ เป็นที่ กางเต็นท์แคมปิ้งนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ลิงนะครับเพื่อนๆต้องระวังลิงด้วยนะครับ ผมก็เก็บของใส่ลังแบบนี้ไว้เลยนะครับ กันการรื้อค้นนะครับเขาจะชอบมาแอบอยู่ตามพวก หลังคาตามต้นไม้อะไรพวกเนี้ยนะครับเราเผลอไม่ได้นะครับก็ ก็ นี่ก็คือข้อ ควรระวังนะครับสำหรับคนที่มาแคมปิ้งที่นี่นะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมเตรียมในส่วนของ อ่าอุปกรณ์ชาร์จแบตนะครับ power bank พัดลมแบตนะครับเพราะว่า ไม่มีปลั๊กต่อพ่วงนะครับผม อันนี้ ข้อสำคัญเลยนะครับอย่าลืมเตรียมมานะครับผม ส่วนบรรยากาศเนี่ยก็ให้สิบเต็มสิบนะครับผมมา ในเรื่องของบรรยากาศนะครับแต่ว่า ในส่วนของความการอำนวยความสะดวกก็อาจจะ ธรรมดาของการมาแคมปิ้งนะครับ อยู่ประมาณแปดเต็มสิบนะครับผมแต่ชายหาดเนี่ยคือแบบ ส่วนตัวกันไปเลย นะครับ ไม่วุ่นวายกับใครนะครับกลางคืนก็มาดูกิจกรรมแบบ ไปส่องปูส่องอะไรตามโขดหินได้นะครับอ่า นี้ สำหรับ รีวิวครับ ลานแคมปิ้งเขาแหลมหญ้านะครับ โดยรวมก็ดีเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการ ชอบบรรยากาศส่วนตัวแล้วก็ นอนติดทะเลนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนด้วยบรรยากาศสวยๆนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม